สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ พบกับผม Thanwa Studios _Official วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Short Life นะฮะ เอ้า แล้วเมื่อกี้กดตรงไหนแล้วกูจะกลับยังไง นี่ โอเค นี่มันเล่นกันด่านที่ 2 โอเค กด play ไปเลย มีเปลี่ยน skin ไหม skin นี่เขาบอกให้ jump over นะ ก็ถ้าเรากระโดดไปแล้วก็จี๊ด เฮ้ย เกือบละ แยกไปกระโดดนะ อันนี้ก็ต้องยองๆไป ดึง โอ้ย ขาขาด ชิบหาย โอ้ stop เขาบอกให้ stop นี่ลุกขึ้นยืน ไม่ได้ นี่แม่งก็กระโดดไม่ได้อีก โอ้ แล้วจะไปยังไงเนี่ยแม่ง เออ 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 เฮ้ย เกือบ เกือบ เฮ้ย This way โอเค ผ่านแล้ว ผ่านโดยไม่ต้องพึ่งขาสองขา พึ่งแค่ขาเดียวก็พอ แต่ดาวเนินไม่ได้เก็บ ไป อีกด่านเลยแล้วกัน อันนี้ก็คือสาเหตุที่ผมไม่ทำ intro นะ เพราะว่ามันต้องใช้คู่กับแอปตัดต่อไง แล้วผมขี้เกียจโหลดมา แต่งั้นก็ทำสักหน่อยก็ได้แอปตัดต่อ แต่ว่ามันต้อง export พวกบันทึกวิดีโอประมาณเนี้ย มันเสียพื้นที่ไง ผมก็เลยไม่ใช้นะฮะ นี่คือลิฟต์นะ เอาแล้วไม่ โอเค ไม่เก็บดาว ปึ๊บ ปึ๊บ เอ้ย เอา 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 เหี้ย เมื่อกี้แม่งโกงตูด ดึง มา โอ้ เอา ด่าน 3 หรือด่าน 4 เนี่ย กูจะไปรอดไหมนั่น ด่าน 3 โอเค เฮ้ย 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 เอา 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 แบบนี้ก็ได้เหรอวะ โอ้ แม่งตัวขาดตายก็ได้เว้ย เกมมึงจะทำมาดีอย่างไหนเนี่ย เก็บดาวแป๊บ โอเค โอเค ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค ข้างหน้าเป็นอะไร โอเค เอาครับแบบนี้ เฮ้ย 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 พี่น้องประชาชนนะ โอเค ถังขยะมีหรือไม่ เออ ใบเลื่อย 24 เซน 24 เซน พ่อง เอา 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 เดี๋ยวตัวขาดตายอีกไอ้เหี้ย อันนี้เราควรที่จะขึ้นรถนะ ใช่ไหม แต่กูกระโดดไม่ได้ เดี๋ยวมึงดูดิ กูจะตายแล้ว ขึ้น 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 เออ เออ ขึ้นได้ไหม เอา สำหรับคลิปนี้นะฮะ <laughs> เอาอีกสักแป๊บก็ได้ไหม สักแป๊บ ว่าไม่เอาละ